เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง คาถาหัวใจเศรษฐี รู้ไว้ไม่มีจน มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากอมตะธรรมประเทศไทย ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ คาถาหัวใจเศรษฐี เป็นหลักธรรมในพระพุทธศาสนา คือประโยชน์ในปัจจุบันสี่อย่าง บางเรียกว่า หัวใจเศรษฐี อุอากะสะ อาจเรียกสั้นๆว่า ทิฏฐธรรมมิกัตถะ หมายถึง ธรรมที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ในปัจจุบัน หลักธรรมอันอำนวยประโยชน์สุขขั้นต้น เพื่อประโยชน์สุขสามัญที่มองเห็นกันในชาตินี้ ที่คนทั่วไปปรารถนา มีทรัพย์ ยศ เกียรติ ไมตรี เป็นต้น อันจะสำเร็จด้วยธรรมสี่ประการ พูดง่ายๆว่า เป็นข้อปฏิบัติสำคัญที่ทำให้เกิดผล คือความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ทำให้มีทรัพย์สินเงินทอง พึ่งตนเองได้ เรียกว่าธรรมที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ปัจจุบัน เรียกว่าเคล็ดลับความไม่จนคือ จะต้องปฏิบัติตามหลักธรรมสี่ประการ หรือเรียกว่าหัวใจเศรษฐี อุอากะสะ โดยจะต้องประพฤติดีปฏิบัติชอบดังต่อไปนี้ อุ มาจากคำว่า อุทธานสัมปทา คือพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ในการประกอบสัมมาอาชีพ หรือจำง่ายๆว่า ขยันหา อา มาจากคำว่า อารักขสัมปทา คือการเก็บรักษาทรัพย์สินที่ได้มา โดยชอบธรรม หรือจำง่ายๆว่า ขยันเก็บ กะ มาจากคำว่า กัลยาณมิตรตา คือการคบหาสมาคมกับคนดี มีคุณธรรม มีน้ำใจ และเป็นเพื่อนที่ไม่พาไปผลาญทรัพย์ หรือจำง่ายๆว่า เลือกคบ สะ มาจากคำว่า สมชีวิตา คือการใช้จ่ายอย่างประหยัดพอเพียง ใช้ชีวิตสมถะไม่ฟุ่มเฟือย หรือจำง่ายๆว่า เลือกใช้ การจะมีชีวิตสมบูรณ์นั่นคือ เราจะต้องทำคาถาที่ว่า อุอากะสะนั้นให้เจริญเป็นนิจดังนี้ อุฏฐานสัมปทา แปลว่า ความถึงพร้อมด้วยความหมั่น เป็นธรรมะที่มุ่งสอนให้คนมีความขยันหมั่นเพียร ในการประกอบอาชีพการงานที่สุจริต แสวงหาทรัพย์สมบัติในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมาย ไม่เกียจคร้าน หนักก็เอาเบาก็สู้ ตลอดถึงการหมั่นศึกษาหาความรู้ ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพการงานของตนเองอยู่สม่ำเสมอ เพื่อให้มีความชำนิชำนาญในกิจการงานที่ทำมากขึ้น อันจะเป็นผลให้ได้รับความเจริญก้าวหน้าในงานนั้นๆ เช่น ได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น เป็นต้น อารักขสัมปทา แปลว่า ความถึงพร้อมด้วยการรักษา คือเมื่อมีความขยันหมั่นเพียรแสวงหาทรัพย์มาได้ โดยทางที่สุจริตแล้ว ก็ต้องรู้รักษาทรัพย์สินที่หามาได้นั้นให้คงอยู่ ไม่ให้สูญหาย ไม่ให้เสียหาย เช่น การนำเงินไปฝากธนาคารเป็นต้น แต่คำว่ารักษาในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงแค่การเก็บรักษาทรัพย์สินเท่านั้น ยังมุ่งหมายถึงการหลีกเว้นจากอบายมุขทั้งหลาย อันเป็นทางให้เสื่อมทรัพย์ เช่นเว้นจากสุรายาเมายาเสพติดทั้งหลาย เว้นจากการพนันทุกชนิดเป็นต้น อันจะเป็นทางให้เสียทรัพย์ ลองคิดดูดีๆว่า เราทำงานหาเงินมาด้วยความเหนื่อยยากลำบาก สมควรหรือไม่ที่จะผลาญทรัพย์ให้หมดไปกับอบายมุขทั้งหลาย กัลยาณมิตตตา แปลว่า ความเป็นผู้ที่มีมิตรที่ดี หมายถึงการเลือกคบคน ให้รู้จักเลือกคบแต่คนที่ดีมีศีลธรรม เพราะคนที่ดีมีศีลธรรมนั้น ย่อมจะสามารถแนะนำเราในทางที่ดีที่ถูกที่ควร ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ ช่วยเหลือเราได้เมื่อถึงคราคับขัน ส่วนบาปมิตร หรือมิตรที่ไม่ดีนั้น ย่อมจะชักนำเราไปในทางที่ไม่ดี ชักชวนให้ทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายบ้านเมือง เช่นชักชวนให้เป็นคนลักเล็กขโมยน้อย ชักชวนให้กินเหล้าเมาสุรา ชักชวนให้ไปเที่ยวสถานบันเทิงต่างๆเป็นต้น ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอบายมุขทั้งนั้น เรื่องการเลือกคบคนที่สำคัญมาก ทุกวันนี้คนเราไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย เสียคนเพราะเพื่อน หรือเสียคนเพราะคนรักนี่เยอะแยะมากมาย เช่นบางคนไม่เคยกินเหล้าเลย แต่คบเพื่อนไม่ดี เพื่อนชวนกินก็ต้องกิน เพราะถ้าไม่กินเดี๋ยวเพื่อนจะล้อว่าเชย หรือเพื่อนจะไม่คบ หรือยิ่งไปกว่านั้นก็อาจจะถูกเพื่อนชวนเสพยาเสพติดบ้าง ไปทำอะไรอย่างอื่นที่ผิดศีลธรรม ผิดกฎหมายบ้านเมืองบ้าง ซึ่งเป็นเหตุให้เสียทรัพย์ในเบื้องต้น หนักเข้าก็เสียคน หรืออาจจะเสียถึงชีวิตไปเลยก็ได้ เพราะเหตุดังว่ามานั้น ท่านจึงสอนให้เลือกคบแต่คนดี ให้เลือกคบแต่มิตรที่ดี สมชีวิตา แปลว่า ความเป็นผู้ดำรงชีพดี หรือความเป็นผู้ดำรงชีพสมควร ข้อนี้สอนให้รู้จักใช้ชีวิตตามความเหมาะสม คือสมควรแก่ฐานะ ไม่ว่าจะมีทรัพย์สินเงินทองมากหรือน้อย ไม่ว่าจะมีฐานะยากจนหรือร่ำรวย การจับจ่ายใช้สอยก็เป็นไปตามสมควร การจ่ายทรัพย์เพื่อดำรงชีวิตก็ให้เป็นไปตามความเหมาะสม ไม่ใช่จ่ายเกินตัว ไม่สุรุ่ยสุร่าย ไม่ก่อหนี้สิน โดยสรุปก็คือ ให้รู้จักประมาณในการใช้จ่ายทรัพย์ เพื่อดำรงชีพตามสมควรแก่ฐานะของตนเอง สรุปง่ายๆคือ หนึ่ง ขยัน สอง ประหยัดอดออม สาม คบเพื่อนดีคนดี สี่ พอเพียงเรียบง่าย ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมะข้อนี้อย่างถูกต้อง เคร่งครัด และสม่ำเสมอ ถึงไม่รวยฟู่ฟ้า ก็รับรองได้ว่าไม่จน พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์